สวัสดีครับกล้วยสารบ้านทุ่งนะครับนี่ พาพี่น้องมา หว่านแหน้ำซี่ครับนี่
มื้อนี้บ่ได้อยู่ไร่อยู่นาครับมื้อนี้มื้อนี้อยู่ที่
มื้อนี้บ่ได้อยู่ไฮ่อยู่นาดอกอยู่ซี่มื้อนี้ น้ำซี่ก็บกคักนี่
ที่เพิ่นเอาบ่
เขต อันนี้เขตบุรีรัมย์ครับอันนี้เขตจังหวัดสุรินทร์ นี่ครับนักวานมือหนึ่งเลยครับนี่ โอ้
คือถามว่าวุ่น นี่ไปหวยรุ่นเรียนแต่บนเก่าตัว
หลุดไป
ไฟตะฟอยมองหันนะ
นี่หมดเลย
เอาได้
น้ำว่างเลยเนาะ
ไปนับกัน
โอ้อันนี้อันนี้มือพายครับนี่ ฝีพายครับ วังไอ้วัง วังหนึ่งก็ไปพายเรือแข่งอยู่สตึกครับนี่ ครับมาลุ้นกันครับนี่
อย่างขาดอีก
สิมานบ่เนาะนี่หน่อย
หาไปแล้วตัวนึง
ตะกี้กับมอนี่แล้วในวานเฮียนี่อุ้ยวานลงไปได้กับตะได นะครับแม่น้ำซี่แม่น้ำซี่ บ้านผู้ใดบ่มีซี่เบิ่งเอาเด้อนี่นี่แม่น้ำซี่ แม่น้ำชีครับ
เสียงมัน
ได้แล้วครับพี่น้องได้ปลาแล้วปลายังโอ้
โอ้
โอ้โหโอ้โห โอ้ มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องเอ้ย
หายที่เลย
แน่นอนครับแน่นอนอีหลี อันนี้แหเดียวเด้อครับนี่แหเดียวได้เลยครับ แหเดียวได้ผลเลย โอ้แน่นอนแน่นอนเลย อันนี้แหก้อนครับนี่นี่แหก้อน สุดยอดสุดยอด นั่งลงนั่งลงเลื่อมงงงิงงงงิง เสียระนั่งลง
ปิดฟ้ามันนะละลาย เอาห้อยเคลือบก่อนเนาะครับบัดนี้เนาะ
โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ปลามันอยากเข้ากล้อง
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ โอ้แน่นอนแน่นอน
วันนี้เฮาก็ห้อยเคลือบก่อน
โอ้เอายกโชว์ยกโชว์
เดี๋ยวก่อนแม่มันสิหลุด
งูห่างคือนี่ล่ะ จุบมาหันนี่นี่ไก่
ปลาเครื่องเงื่อนเลย
อันนี้บ่ได้ตัวพี่น้องนะครับนี่ได้อีหลีได้นี่ บ่เป็นปลาสวายมาตาบอเด้อครับนี่ปลาน้ำตามซี่อีหลีเด้อนี่
ปลาเครื่องปลาเครื่อง
ปลาเครื่องบ่เกิดปลาเครื่องบ่โอ้ กิโลนึงประมาณเท่าไหร่นอนนี่เนาะ
ร้อยห้าสิบครับ
โอ้กิโลร้อยห้าสิบผู้ใดสนใจมาเด้อครับนี่
กิโลหนึ่งสิบขีด
ตัวนี้ประมาณ จักโล
พันสองโลนี่แหละครับ
สองโลโลร้อยห้าสิบเอาคิดพิเศษครับสองโลเอาสามร้อยกับพ่อ
บ่ได้ครับขาดทุน
<laughs> โอ้ มาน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 
หมาหนึ่ง
มานน้ำมือกล่องว้านี่
โอ้โหจะสีฟ้าขึ้นเรือจะโดนแล้วครับ
เนาะ แน่นอนแน่นอน
ไปส่องมือกองไปส่องคาถาบ่ย่างเข้าไปในป่าแล้ว
ไก่ก็ขึ้นบ่หนอ
<laughs> แต่ว่าได้คิดว่าน่าเสียดายยังคักเลยเนาะ โอ้ เพิ่งพี่น้องพี่น้องโอ้ปลาใหญ่พี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด เบิ่งเบิ่งเบิ่งมือสูเบิ่งด้วยนะ โอ้สุดยอด ปลามันปลามันติดมองเลยปลดเอา
เออ
<laughs> โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ประมาณประมาณสองโลกว่าๆครับนี่ตัวนี้คิดว่า
ปลาหน่อยก็ได้ครับ
ปลาหน่อยก็มีนะตัวแถมครับนะของแถม ของแถม
มันบอดว่าห่างวะ
อืม
ของแถม
มันเป็นถ้ำ
ไปตรงนี้ ไหน
ไพ่บนไปรวด
ไปหา
แต่อย่าฝ่าไพ่ไปหอดมันเด้อ
ปลาซี่นี่หลายครับพี่น้องหลายอีหลีแล้วแต่มีผู้ใดที่มีแนวทางหากินแบบใด จะน้อยหน้าฝนมานี่ก็ ใส่รอบบ่เห็นบ่ใส่รอบปรากฏบ่
ไปตุ่มไปตุ่ม
เออใส่ตุ่มตุ่มปรากฏ ผมก็มาใส่น้ำเขากันแล้วครับแต่ผมลืม
มื้อนั้นคือได้ยินแม่บ้านว่าไปใส่ตุ่ม
โอ้เมียนครับไปใส่ตุ่มได้กุ้ง
สามตัว
สามตัว <laughs> กุ้งสิบเจ็ดลังได้กุ้งสามตัว
ตัดต่อไปตัดตัด
นี่ครับมอนี่เก่งครับวานนี่มันนี่เขาบอกเห็นวานเขาว่าปานที่ศูนย์พัน เขาเลยพายเรือ
ตัดต่อไปตัดตัด
เสร็จแล้วครับแน่นะผม
เสียดะครับอันนี้คือเสียดะ
เอาไปก่อน
โอ้ นี่ครับตัวแถมนี่ของแถมครับปลาหน่อยนี่ของแถมโอ้ อันนี้แหแหซองแล้วครับนี่ แหซองสีมันคือแหแหลกบ่น้อยเนาะ
ป้าหอนกเปื้อหรอป้า
บวชมาผมเลย
จักได้หมู่พุ่นได้ได้ได้ในบ่หมู่ทั้งพุ่น ปาตี้ ปาตี้ ได้ยัง
บริขี่ตัว
ร้อยหนึ่งไหม <laughs>
โอ๊ยบ่ถือตามสับ ตัวหันมันเป็นหือแห่โคตรเลย
จุบหันเลยนะ
อืมตัวบดนี่
เขาว่าเฮียเฮียสองนี่บ่มานครับเฮียสองบ่มาน
บาทนี้บ่ถือเด้อครับ มื้อนี้บ่ได้อยู่ให้อยู่หน้าแล้วครับมื้อนี้อยู่ซี่ครับมื้อนี้
ตัวใดบ่ถือก็ลบออก
เอาละครับเฮียเฮียสามแล้วปะทีนี้ เฮียนี่ มันสิมานนี่ว่าเห็นปานบ่อนอยู่หนึ่งเนาะ
โอ้ว่าแต่มันสิบ้านบนหมวด
โอ้เบิ่งปวดมันเห็นบ่ติดใหม่ ไล่ไล่ไล่สด
ถ่ายลง YouTube
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
แมน เออ
ม่วงเลยนะ
เป็นไงซูนบ่ซูนบ่
พูดไม่
ซูนใหม่โอ้เขาว่าซูนใหม่ครับว่า
เจ้าดึงใหม่ไปทางฝุ่นเนี่ย ไว้ซาหน้าก็ได้ เออ
แม่น้ำซีนี่ยังอุดมสมบูรณ์ดีอยู่ครับนี่ ปลาใหม่ก็หลายย่ำเห็ดก็เห็ดออกหลายครับเห็ดหลายครับ ผู้ใดมากินเห็ดมาเลยครับเดือนเดือน เดือนใดก็พฤษภาป่ะ ช่วงฝนตกนี่โอ้เห็ดหลายครับเห็ดปลาหลายแห้ง
มาหลายอำเภอหลายจังหวัด
อืม เขตสุรินทร์วานมาเบิดจังหวัดครับสุรินทร์บุรีรัมย์นี่
ย่ำดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว คือบ่โจ้
กำลังไล่เบิ่งอยู่
ลังไร
ง่วงสิได้อยู่
ธรรมชาติดีแห้งเนาะ
คนไหน ผลไม้ปลากะหลาย
ผลไม้ป่าอาทิเช่น
ยาง
บักยางและยังอีก
ผีพวน
บักผีปวนบักกี้โกย
ผีโกยบักน้ำน้อย
<laughs>
ไก่ปลาแห่งหลาย
เออไก่ปลากระไรครับ กระแตกระลอกกระไรครับ
หลาย หมูซี่มีแต่ตัวใหญ่
คนรักใหม่ก็หลายครับ
อืมคนเราใหม่กระไรคือกัน
คนรักใหม่กะหลาย
พุ่นบ่อนอยู่พุ่น คนเราใหม่กระไรหลายตำรวจก็บ่เห็นจับเด้อ นี่มันตำรวจให้เขามา มาตัดบุญ อันนี้เว้าหาเด้อนี่ โอ้นี่ครับนี่แหสามนี่
เอา นี่นะครับปลาหัวแข็ง
เฮ้ยไอ้แหสาม
เฮียสามก็ได้สองตัวนี่แหละครับเฮียสาม
ไปโชว์โชว์โชว์
แต่ซ้ำนี่แหละครับเฮียสาม
โอ้ สนิทก็กินบ่ย่างดอกเนาะ
แผนกเปิดฟ้าก็มีครับ
นี่ครับเสียดะ เสียดะนี่ บ้านแหบ่เป็นนะครับดอกนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไม่ได้กับว่าวัน
นี่นะครับเราเสียน
โอ้ออกไปแล้วเนาะ
โอ้เราเศร้าเสือแล้ว
ของไปแล้วเนาะ
บ่ได้มาพายเรือนี่เก่งคักนะ
มันสิล้มพี่ต้นเขาตั้งขาล่างอะไรตั้งน้ำเหือก
แต่พายเรือนี่สุดยอด
มันต้องตั้งทางคู่
บ่
เรือป่าเรือป่า
บ่งานเชิงเรือสตึกได้ที่ใดก็เบิ่ง
เยอะสูบกับที่เปียกกระเป๋าหมดเลย
ฮะ
บนน้ำเปียกกระเป๋าเลย
จัดประหลัดบอกด้วยเลย ทำไมประหลัดยังไม่ลาออกยังบอกขนาดนี้ เขาต้องเอายก เขาต้องยกขึ้นมาทายแล้วเขาเอาไปหลุดหน้าปก
ยกแล้วทีเดียว
นี่ครับ ปลาสวยๆงามๆ
สวยงามครับปลาปลอดสารครับ
ครับปลาหัวแข็งมันขี้ดื้อ
ปลาจะดีไป
อืมปลา
ปลาหัวแข็งไอ้ตัวไหนปลาหัวแข็งเบิดละ
บ่มีมีแต่ปลาเก่ง
ที่
ตัวกูปลากูบ่หูแท้เขาสิว่า ไป ไอ้น้ำ
มาลุ่นอีกแค่นึงครับนี่ สีมันดีบ่นี่ เสี้ยนแบะบ่เพื่อนฉายาเขาเสี้ยนเสี้ยนแบะบ่
ปลา
โคตรปลา
คุณปลากับหากินปลา
ผู้ใด ไปล่าออกแต่วกันแต่โดดแล้ว บ้านเฮียนี่วะ บางหัน อายิ่งหนูตี โอ้สูบยากแล้วครับมุดบ่ได้
สูบไป ผู้ใดสนใจ
ยังว่าอยู่นี่
สนใจไก่ส้นก็ติดต่อได้เด้อครับนี่เสียดะ เจ้าของสุ่มไก่ส้นครับ
และปืนแม่นไก่
อืม
ขายบ่แพงครับ
ขายบ่แพง
ร้อยห้าสิบ
<laughs> เร็วๆเถอะปลามันสิใจขาด
ไปสูแล้วน้ำ
ไปแล้วครับเสี้ยนลงหายไปน้ำน้ำแล้วครับ
ขึ้นมาอีกบ่บู
ลุ้นนะครับว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้น <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสนี้นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ ได้ปลาตัวใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวสิไป เบิ่งข้างในครับตัวสิหมานอีกบ่ จังได้กับฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ